สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card หัวข้อวันนี้ก็คือ Oracle Guidance นะคะคำแนะนำสำหรับคุณจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลย ตัวเลือกที่หนึ่งสีฟ้า ตัวเลือกที่สองสีส้ม และตัวเลือกที่สามสีเขียวนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องยูทูบนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาดูได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะคะ บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าคุยกับใครนะคะ มาดูได้มาปรึกษาได้มาดูส่วนตัวได้เลยนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ เป็นการ confirm ให้ก็ได้นะคะ ได้ทุกอย่าง ไพ่ใบแรกของคุณที่ออกมานะคะ ก็คือแบบ คุณไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรเลย บางทีแอนมองว่าคุณคิด คิดมากไปเองนะคะ บางเรื่องเราอาจจะคิดมากจน ทำให้เราสับสนไปเองหรือเปล่านะคะ เชื่อ sense คุณได้ก็จะดีนะ เชื่อ sense คุณก็ดีนะคะ บางเรื่องคุณอาจจะคิดไปเอง เช่นบางคนที่มีคนคุยเนี่ยอาจจะคิดว่า เออ เขาไปมีคนอื่นเขานอกใจจริงๆแล้วเขาอาจจะแบบทำงานอยู่หรือเปล่า เขาอาจจะยุ่งอยู่ก็ได้นะคะ แต่เขาไม่อยากบอกคุณ เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่อยากจะเป็นอะไรที่คุณจะต้องแบบรับรู้ขนาดนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณได้ไพ่ patient รอเวลาใจเย็น อย่าเพิ่งด่วนสรุปอะไร คิดบวกมองแง่ดีเข้าไว้นะคะ ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจในอะไรก็ตาม ในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ออกมาได้แย่อย่างที่คุณคิด ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องคนคุยเป็นได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่ได้ออกมาแย่ เพราะว่าไพ่ก็บอกอยู่ว่าไม่มีอะไรที่คุณต้องกังวล แต่คุณอาจจะคิดมาก แล้วก็ คิดไปเองสับสนนะคะ คุณเหมือนจะได้ไพ่ดี <laughs> ได้ไพ่เวลานะ Divine Timing และอันนั้นก็ Patient นะคะ เดี๋ยวแอนขอดึงใบอื่นให้ละกันเนาะ มันเป็นไพ่ค่อนข้างจะติดติดในเรื่องของเวลา ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะต้องได้คำตอบหรือได้ในสิ่งที่คุณรอคอยหรือเปล่านะคะ ความฝันของคุณจะเป็นจริง บางคนอาจจะฝันเห็นคู่ก็ เออ เขาก็เป็น คุณจะมีคู่จริงๆนะ คือในความฝันคุณอาจจะบ่งบอกอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเป็นมากกว่า ไม่มากกว่าความฝันนะ เออ ก็ขอให้คุณเชื่อนะคะ มันไม่มีความบังเอิญอยู่บนโลก คุณสามารถเชื่อความฝันคุณได้ หรือบางคนที่มีความฝันนะคะ อยากจะเป็นอะไร อยากจะทำอะไร ก็ขอให้คุณเนี่ย เลือกเส้นทางเดินตัวเองนะคะ เชื่อใน เวทมนต์ เชื่อในปาฏิหาริย์ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วอะไรที่ใช่สำหรับคุณ หรืออะไรที่เป็นของของคุณมันก็จะกลับมาให้กับคุณนะคะ เชื่อในปาฏิหาริย์แล้วมันจะ มันจะทำให้คุณเจอกับปาฏิหาริย์ที่คุณคิดไม่ถึงจริงๆนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไพ่ใบนี้ ก็คือคุณเชื่อแบบไหน คุณคิดแบบไหน คุณจะได้แบบนั้น เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะคะ ว่าคุณไปโฟกัสไปคิดยังไงนะคะ วางแผนการใช้ชีวิตดีๆ ช่วงนี้จะดีมาก ก็พยายามวางแผนให้ดีๆ แล้วก็ช่วงเนี้ย ถึงคุณจะยังไม่รู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงหรืออะไรก็ตามนะคะ เอ่อ ก็ขอให้ค่อยๆเดิน ค่อยๆหา ค่อยๆศึกษาหาข้อมูลในเรื่องที่สำหรับบางคนเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ย ก็อยากจะทำก็ค่อยๆศึกษาหาข้อมูล บางคนเพิ่งจะได้เจอคนคุยใหม่ ก็อย่าเพิ่งรีบ ค่อยๆดูใจกันไป ศึกษาดูใจกันไปนะคะ อย่ารีบเด็ดขาด ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน อันนี้จะเป็นคลิปที่สั้นหน่อยนะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกล่องที่สองกันเลย สำหรับใครที่เลือกกล่องที่สองนะคะ ก็เป็นสีส้มเนาะ อ่าสำหรับใครที่เลือกกล่องที่สองก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่านะคะ อ่า มันอย่างกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ เป็นการ confirm ให้ก็ได้ หรือบางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าปรึกษาใคร ไม่กล้าดูกับใครนะคะ กลัวว่าเขาจะไม่ get story ของเราเรื่องราวของเรา มาได้เลยนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้เนาะ โอเค เซล เออ see only love นะคะ อันจะอ่านว่า self love only <laughs> ให้รักตัวเองแล้วก็มองแต่ด้านดีนะคะ มองแต่สิ่งดีๆ มองแต่สิ่งที่คุณ อยากให้มันเกิดนะคะ ต้องระวังมุมมองความคิดคุณด้วย มองแต่สิ่งที่คุณต้องการ มองแต่สิ่งที่คุณอยากให้มันเกิดอดีต อดีตเป็นยังไง อดีตอะไรยังไง มัน มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยผ่านไปนะคะ อย่าไปทบทวนอดีตที่มันไม่ดีนะคะ ไพ่กระเด็นเยอะเลย นะคะ อย่าไปสนใจในเรื่องของอดีตนะคะ อะไรก็ตามที่มันผ่านพ้นไปแล้วก็ให้มันผ่านพ้นไปนะคะ อืม Oracle ของคุณก็อยากบอกว่าถ้าคุณอยากจะเดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนหาวันหยุด vacation ต่างๆ เป็นการเดินทางไกลเดินทางใกล้ได้หมดนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณสามารถทำได้นะ เป็นช่วงดีๆนะคะ อยากให้เดินทางอยากให้พักผ่อนนะคะ มองแต่สิ่งดีๆ มองแต่สิ่งที่คุณรักนะคะ ฟังเสียงตัวเองบ้าง ทำเพื่อตัวเองบ้างนะคะ กองสอง รักตัวเองบ้าง แล้วก็ได้สำรับได้ อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งท้อแท้กับการใช้ชีวิต อย่าเพิ่งท้อ เราเจออุปสรรคมาเยอะ เราก็แค่แบบเหนื่อยก็ต้องหาเวลาพักนะคะ กลับมาฮีลตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมารักตัวเองด้วยจะดีมากๆ ไพ่บอกว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณเคยต้องการ คุณเคยคิดเคยต้องการอะไรคุณอยากได้และคุณจะได้สิ่งนั้น มันจะมีโอกาส มันจะมีหนทางมาเองนะคะ อ่า มันอาจจะดูเหมือนกับไม่น่าจะจริง ไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่อะไรก็เป็นไปได้ ส่วนมากจะเป็นตอนที่คุณปล่อยวาง ไม่ได้โฟกัสที่สิ่งนั้นแล้ว ไม่ได้สนใจแล้วนะคะ ถ้าคุณโดนกลั่นแกล้ง โดนเอาเปรียบ โดนทำร้ายมาตลอดนะคะ บอกเลยว่าใครที่คิดไม่ดีกับคุณ ทำไม่ดีกับคุณนะคะ ก็จะได้ รับผลกรรมผลกรรมนั้นไปนะคะ ได้รับการกระทำไม่ดีเหมือนที่เขาเคยทำคุณแน่นอน คุณมีความสามารถในตัวนะคะไพ่บอกว่าคุณมีความสามารถ คุณมีความเชี่ยวชาญ คุณมีประสบการณ์ คุณมีคุณเก่ง คุณเป็นคนเก่ง นะคะ คุณสามารถทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำ เพราะฉะนั้นขอให้เลือกในสิ่งที่คุณชอบจริงๆ สิ่งที่คุณรัก นะคะ แล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์เข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้อาจจะทำให้คุณ รู้สึกดีขึ้นได้นะคะ รู้สึกดี รู้สึกมีความสุขกับการได้อยู่ตัวเองก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้เวลากับอะไรหลายๆอย่าง ต้องให้เวลากับตัวเองให้มากๆเลยช่วงนี้ โฟกัสที่ความสามารถของเรา โฟกัสในสิ่งที่เรารักนะคะ ถ้าเลือกไม่ถูกก็เลือกในสิ่งที่เราชอบที่เรารักนั่นเอง นะคะ ก็จะดีมากๆเลย อยู่กับตัวเองไปก่อน ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ คลิปนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันกองที่สามเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามสีเขียวนะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครอยากดูส่วนตัวเพื่อความชัวร์ชัดเจน ยังเป็นการอ่านแบบ general รวมๆอยู่นะคะ ก็มาดูได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่า จะแม่นยำกว่า ชัดเจนกว่านะคะ แล้วก็ถามได้ทุกเรื่อง บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าปรึกษากับใคร ไม่กล้าคุยกับใครจริงๆ กลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจ ไม่เก็ตคุณเนี่ยมาได้เลยนะคะ มาดูได้เลย จะได้ช่วย confirm ให้หรือหาทางออกให้กับคุณนั่นเองนะคะ ถ้าบอกว่าคุณเห็นเลขบ่อย คุณเห็นทรายบ่อย คุณเห็นแบบ ไม่ใช่แค่เลข เป็นบางทีเป็นผีเสื้อ เป็นสัตว์ปีก เป็นนู่นนี่นั่นนะ เป็นคำ เป็นอะไรต่างๆเนี่ย คุณไม่ได้คิดไปเองนะคะ บอกเลยว่าไม่ว่าจะมาในรูปแบบรูปแบบไหน คุณก็ไม่ได้คิดไปเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าพยายามจะสื่อสารกับคุณนะคะ แต่คุณต้องเชื่อเซนส์ตัวเอง คุณต้องมั่นใจในเซนส์ของคุณนะคะ ไอ้มองว่าสิ่งที่คุณคิดคุณจินตนาการมันจะเป็นจริง มันจะเกิดขึ้น นะคะ สิ่งที่คุณเคยเชื่อมาตลอดมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณมองในแง่ดีและคิดบวกเข้าไว้ได้เลย อืม ถือว่าดีนะ กองเนี้ย ถือว่าโอเคเลยนะคะ ที่จะได้แบบ เหมือนกับคุณเป็นคนที่มีเซนส์อะ คุณแบบ เป็นคนที่เอ่อเหนือคนอื่นอะในเรื่องตรงเนี้ย คุณอาจจะเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า คุณอาจจะแบบเป็นคนที่ฝันอะไรแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆนู่นนี่นั่นนะคะ ก็บอกไว้เลยว่าไม่มีใคร มันไม่ทุกคนนะที่จะมีแบบเนี้ย อืม นะคะ ต้องเห็นคุณค่าตรงนี้ของตัวเราเองด้วยที่เราแบบมีเซนส์ มี มีพรสวรรค์ในด้านนี้นะคะ ถ้าบอกว่าคุณอาจจะได้เจอกับความรักนะคะ พบเจอกับความรักแบบไม่ทันตั้งตัวแบบบังเอิญแบบคิดไม่ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักนะคะที่จะเข้ามา เอ่อ เหมือนกับไพ่บอกว่าคุณจะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวตลอดไป เดี๋ยวมันจะมีความรักเข้ามาขอให้คุณอดทนเข้มแข็งนะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะส่งคนที่ดีที่ใช่ที่เป็นคู่ของคุณจริงๆนะคะ มีไพ่ขึ้น Adventure บางคนก็อาจจะได้เจออะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ <coughs> งาน hobby ใหม่ๆ งานอดิเรกใหม่ๆนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้ทำแล้ว enjoy ได้ทำแล้วมีความสุข ได้ทำแล้วรู้สึกดีก็ได้นะคะ อาจจะเจอกิจกรรมใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ เจอเอ่ออะไรใหม่ๆ ที่คุณคิดไม่ถึงนะคะ ชีวิตคุณเริ่มจะมีสีสัน ชีวิตคุณเริ่มจะมีความสุขก็ได้นะคะ ไพ่บอกว่าถ้าเหนื่อยเนี่ยหรือไม่ไหวก็ขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากคนรอบด้านจากนั้นก็ได้ มันไม่ได้ทำให้เราดูอ่อนแอนะคะ ทุกบางครั้งเราก็อาจจะต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นได้เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้ามีอะไรก็ขอให้พูดออกมา ต้องการความช่วยเหลืออะไรก็ขอให้ บอกกับคนที่สามารถช่วยเราได้นะคะ จะดีกว่า ระวังเรื่องของการทำงานหนัก เยอะเกินไปจนร่างกายแย่นะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อุ้ยคุณได้ไพ่พระพิฆเนศด้วยไพ่ดี อะไรก็ตามที่คุณคิดคุณขอนะคะ มันจะเป็นจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานพรนั้นให้กับคุณ ท่านจะทำให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยเหลือคุณนำทางคุณ แล้วก็ประทานในสิ่งที่คุณต้องการ ให้พรคุณ ให้ในสิ่งที่คุณควรได้ บางคนอยากจะมีโอกาสไปเที่ยวไปต่างประเทศเนี่ย คุณก็จะได้ มีโมเมนต์นั้นนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้อะไรที่แบบว่าเจอความรักที่ดีมากๆ แบบที่เกินความคาดคิดคุณอีก บอกไว้เลยว่าคุณมีคู่ คุณเป็นคนที่มีคู่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จัดเตรียมคู่คนนั้นไว้ให้กับคุณแล้วนะคะ แล้วก็ให้เชื่อให้คิดบวก เชื่อเซนส์ของคุณต่อไป อย่าเพิ่งหมดหวัง สุดท้ายสิ่งที่คุณปรารถนารอคอยมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ประมาณนี้เลย คุณจะได้ทำหรือได้เจอในสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบนั่นเอง นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ